สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลานครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มีรถฮาวาวนะครับ ซึ่งมาติดชุดเครื่องเสียงอีกแบบหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านดูนะครับเผื่อเป็นอีก choice หนึ่งผมเปิดให้ดู คือตอนนี้จริงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูผมปรับเสียงกัน แต่ให้ดูชุดของเขาก่อน อ่าชุดนี้ผมพูดมาเสมอว่าผมชอบลำโพง Ground Zero Uranium ตัวนี้มาก รถคันนี้ใช้คู่หน้าเป็น Ground Zero Uranium เน้นคู่หน้าอย่างดีครับ ส่วนคู่หลังก็เป็นแกนร่วมของ Ground Zero แล้วก็ใช้ sub box ครับของ Mercury เพราะมันเป็นสูตรที่วางด้านหน้าครับ แล้วตัวนี้ฮะไฮไลท์ก็คือใช้เจ้า processor นะครับของ Alpine ครับ รุ่นนี้ครับ โอเค ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ Haval นะครับที่ยกระดับอีกอันหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ถ้าติดแบบนี้จะมีลูกเล่นในเรื่องของคุณภาพเสียงที่เวลาฟังบลูทูธจากโทรศัพท์เนี่ยเสียงจะไม่ตัดนะครับ โอเค เดี๋ยวตามผมไปดูตอนปรับเสียงด้วยครับ ครับทุกท่านตอนนี้ครับผมก็อยู่ในรถ Haval ครับซึ่งเป็นรถยอดนิยม แล้วก็มีรถรุ่นนี้มาติดเครื่องเสียงที่ Mirage เยอะมากครับ คันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ เพราะว่าชุดนี้ นะครับก็เป็นชุดที่ใช้ลำโพงเนี่ย Ground Zero รุ่นยูเรเนียมเลยครับ แล้วก็ใช้ processor แยกนะครับ แล้วก็นี่ครับผมกำลังนั่งปรับเสียงอยู่ จะให้ดูว่า เราสามารถปรับเสียงทุกอย่างจากมือถือได้เลย นะครับ ปรับ อี คิว ปรับ Time Alignment ทุกอย่างได้เลยครับ นี่ฮะ Time Alignment ก็มีระยะของรถต่างๆนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ มี Mix Source อยากให้ดูนะครับ Mix Source ซึ่งหมายถึงว่า เรากดปุ๊บนะฮะ อ่ะ Mix Source ก็คือเวลาที่เราเล่นเพลงจากบลูทูธเนี่ยในเครื่องเนี้ย นะครับ สมมุติมีโทรศัพท์เข้ามาครับทุกคน มันก็จะตัดเสียงให้นะครับ นี่คือข้อพิเศษของเจ้า Alpine ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับคุณภาพเสียง สบายอยู่แล้ว เอาเป็นว่า คันนี้ผมจะไม่ได้รีวิวเสียงเท่าไหร่ อยากให้เห็น option ของตัวนี้นะครับทุกท่าน ใครที่ใช้รถ Haval ครับ ผมก็บอกได้ว่าเราก็หา solution ตอบโจทย์ให้ลูกค้าตลอดเวลาครับทุกคน นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ